สวัสดีครับผมก็พบกับคันต่อไปนะครับ วันนี้มายาวๆเลยรีวิวคันแบบรวดเร็วทันใจนะครับคลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะครับพอดีรถหลายคันก็เอาแบบคร่าวๆไปเลยดีกว่า ง่ายๆ มาถึงคันคันนี้วันที่สี่นะครับก็เป็น Ninja สองห้าศูนย์นะครับยอดฮิตนะครับสีเขียวยอดฮิตเดิมๆ standard โรงงานนะครับไม่ล้มไม่ชน stopper เดิมไมล์เดิมแท้ทั้งคัน คือคันนี้เดิมทั้งคันนะครับไม่ล้มไม่ชนเลยสภาพดีมากนะครับราคาในโคตรเร้าใจเลยผมบอกเลยเดี๋ยวมา ดูรายละเอียดนะของแต่งก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะของแต่งไม่มี เป็นเดิมๆ standard นะครับออกใหม่ก็โอ้โหเหยียบแสนเหมือนกันนะรุ่นนี้นะ สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับตัวสองร้อยห้าสิบกับสามร้อยไม่ได้ต่างกันนะครับต่างกันแค่ เอ บี เอส ลูกสูบเท่ากัน ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน เลขไมล์เดี๋ยวผมดูเลขไมล์ไปหนึ่งนะ ไมล์วิ่งมา สองหมื่นหกพัน นี่คือไมล์แท้เลยนะครับไม่มีกอนะครับ เดิมๆนะครับนิ่มๆ อยากบิดแรงๆครับแต่มันซีซีน้อยนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ไฟเลี้ยวออกทุกจุด แต่ใช้ได้หมดไฟต่ำไฟสูงใช้ได้หมดนะครับ เดิมๆใครหาเดิมๆใช้มาเลยนะครับคุ้มมาก โอเคประมาณนี้ ราคา สี่หมื่นสองพัน บาทเอาไปเลย ถูกกว่าเวฟนะครับเวฟ ห้าหมื่น กว่านะผมบอกเลยนี่ได้นินจา สี่หมื่นสองพัน ไม่ต้องคิดเยอะ เวฟ ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นเก้าพัน หกหมื่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้ สี่หมื่นสองพัน เอานินจาไปขับรอๆสองร้อยห้าสิบซีซี เวฟมันแค่ร้อยกว่าซีซีนะครับก็ประมาณนี้คันนี้ไม่มีอะไรมากนะคันนี้มันเดิมๆออกจาก standard เลยใครหารถใช้แบบเดิมๆไม่ล้มไม่ชนผมแนะนำคันนี้เลยคุ้มมาก สี่หมื่นสองพัน นี่หาไม่ได้ร้านอื่นเขาขายกัน ห้าหกหมื่น นะครับก็ประมาณนี้คันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ